สืบเนื่องมาจากในวันนี้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนับได้ว่าในวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญของประเทศไทย เมื่อนายทองด้วงหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระรามาธิบดีที่หนึ่ง เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และในวันนี้จึงเป็นวันแห่งการก่อตั้งราชวงศ์จักรี อีกทั้งในวันนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชยังทรงสร้างกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยอีกด้วย โดยในวันนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จถวายราชสักการะปฐมบรมราชานุสรณ์เนื่องในวันจักรีณปฐมบรมราชานุสรณ์ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และสำหรับสิ่งที่น่าสนใจสำหรับงานในวันนี้ก็คือ เมื่อประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ยังคงจับจ้องและต่างก็เฝ้ารอคอย เมื่อไม่เห็นท่านเจ้าคุณเสด็จติดตามในงานพิธีที่สำคัญในวันนี้ อีกทั้งนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาตั้งข้อสงสัยถึงการหายเงียบไปอย่างผิดหูผิดตาของท่านเจ้าคุณในขณะนี้ ถึงแม้ว่าจะมีหลายฝ่ายได้ออกมาแถลงการว่าท่านเจ้าคุณนั้นยังคงสบายดี โดยอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ เขาก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องนี้ว่าไม่เห็นก้อยนานแล้วนะคะเป็นห่วงจังเลยค่ะหรือว่าก้อยท้องพร้อมกับเครื่องหมายคำถาม และหลังจากที่โพสต์นี้ของอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ได้ถูกเผยแพร่ออกไป เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสที่ฮือฮาอีกทั้งประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ จริงหรือคะดีใจจังเลยค่ะลูกชายแน่นอน ค่ะก็ว่าอยู่ไม่เห็นท่านออกงานเลยคิดถึงคุณก้อยมากค่ะสืบมาทีค่ะเป็นห่วงมากค่ะคิดถึงคนงามๆคุณก้อยได้อ่านคงดีใจที่ชาวเน็ตต่างก็พากันคิดถึงและห่วงใยเธอ รอบนี้หายไปนานจริงๆนะคะและเงียบด้วยค่ะไม่มีข่าวเล็ดรอดออกมาเลย และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้นและสำหรับเรื่องราวของท่านเจ้าคุณในขณะนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และถ้าหากท่านเจ้าคุณได้เข้ามาอ่านในโซเชียลมีเดียเธอคงจะดีใจไม่ใช่น้อยว่าในขณะนี้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้นห่วงใยและคิดถึงเธอ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้หลังจากที่การจัดอันดับอภิมหาเศรษฐีโลกหรือ The World Billionaire โดยผู้ที่มีทรัพย์สินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ของนิตยสารฟอร์บ และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ มีเศรษฐีชาวไทยติดอันดับด้วยถึง ยี่สิบแปด ราย และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ หนึ่งในนั้นมีเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์ ประธานอาวุโส เครือเจริญโภคภัณฑ์ หรือ ซี พี อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ด้วย ด้วยความมั่งคั่งถึง สี่จุดห้า แสนล้านบาท ถึงแม้ว่าความมั่งคั่งของเขาจะลดลงจากปีที่แล้วประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทก็ตาม แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาแต่อย่างใด สำหรับเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์กับฉายาที่เขาได้รับจากคุณจัญญายิ้มประเสริฐ ผู้ที่กินเรียบประเทศไทย โดยเธอยังได้กล่าวอีกด้วยว่า ในขณะนี้ผู้ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศไทยมีอยู่สามคนก็คือ หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และ สาม นายธนินท์เจียรวนนท์ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้น ของธุรกิจผูกขาดที่นานาประเทศต่างก็ไม่ยอมรับและขยาดหวาดกลัว ซึ่งส่งผลให้ธุรกิจขนาดย่อมนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างยากลำบาก ถ้ากฎหมายป้องกันการผูกขาดทางการค้าและมีอำนาจเหนือตลาดของประเทศนี้มีประสิทธิภาพและบังคับใช้อย่างเสมอหน้ากันจริงๆ อันดับของเจ้าสัวอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งนี้ก็เป็นได้ ในขณะเดียวกัน คนไทยกลายเป็นคนจนโดยปริยาย รวยแล้วไง แย่งคนจนทำมาหากินทุกซอกทุกมุม หาบเร่แผงลอย ตายกันหมด ทำกินไม่ได้ เพราะไอ้คนรวยนี่แหละ ไม่แบ่งปัน เหมาไปคนเดียวเกือบหมดประเทศ เรื่องปากท้องอยู่ในมือของเขาหมด จะให้ของแพงก็ได้ จะให้ของถูกก็ได้ ของชาวบ้านถูกหมด ยกเว้นของเจ้าสัว ได้ราคาทุกอย่าง ฟ้ามีตาไหม ยินดีด้วยครับท่าน ตอนนี้เกือบทุกอย่างอยู่ในเครือของท่านหมดแล้ว ทำมาหากิน ทำอาชีพเอาเปรียบคนตัวเล็กตัวน้อย และเกษตรกร แถมยังเป็นนายทุนส่งเสริมนักการเมืองชั่วๆ ปกครองบ้านเมืองจนวิบัติ น่าภูมิใจตรงไหนที่รวยบนคำสาปแช่ง เป็นอันดับหนึ่งที่ผูกขาดธุรกิจทุกอย่าง เป็นอันดับหนึ่งที่กีดกันธุรกิจ เอส เอ็ม อี และสำหรับประเด็นนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป เพราะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ต่างก็ยังคงให้ความสนใจ และต่างก็ยังคงติดตามถึงสถานการณ์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวสุดท้ายที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับงบประมาณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่กำลังร้อนแรง อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้ถูกขับเคลื่อนโดยเยาวชนคนรุ่นใหม่และพรรคฝ่ายค้านในประเทศไทย โดยในวันนี้สำนักงานข่าวประชาไทยได้เสนอข่าวซึ่งยังคงเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยที่ทางรัฐบาลไทย ได้จัดทำขึ้นเพื่อ อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ไทย โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ที่จะตามมา ซึ่งรัฐบาลไทยได้สร้างแอป โฟร์ King ซึ่งเป็นงบประมาณค่าใช้จ่ายที่มากมายมหาศาล อีกทั้งเรื่องนี้ก็ช่างเป็นงบประมาณที่ไร้สาระอีกด้วย ซึ่งน่าจะนำงบประมาณเหล่านี้เอาไปทำประโยชน์ให้กับกลุ่มคนส่วนใหญ่ซะมากกว่า สำหรับแอป โฟร์ King จากการสำรวจแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ จากผลงานจากรัฐบาลไทย เพื่อแสดงความจงรักภักดี โดยได้มีการจัดซื้อจัดจ้าง ผลิตออกมาแล้วมากกว่า สิบสอง แอปพลิเคชัน โดยเนื้อหาและฟังก์ชันหลักๆก็คือ การนำเสนอพระราชกรณียกิจ พระปรีชาสามารถในด้านต่างๆ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระราชินี รวมทั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการเริ่มต้นรัชกาลใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ได้เกิดแอปพลิเคชัน ประชาชนจิตอาสา เพื่อเผยแพร่กิจกรรม และข่าวสารต่างๆ ของโครงการจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร เราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งเป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และในปีเดียวกันก็มีสุขแท้ที่แม่ให้ และสุขพอที่พ่อสอน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทำขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ซาบซึ้ง และน้อมนำคำสอนต่างๆ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระราชินี เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังปิดท้ายด้วย อาร์ ดี พี เอส ซี ซี App ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดที่ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ โดยมีการจัดซื้อจัดจ้างจากศูนย์ประมาณงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และความมั่นคงของกองทัพไทย โดยใช้งบประมาณไปแล้วมากกว่า ห้า ล้านบาท โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ยังได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า แอป โฟร์ King ซึ่งเป็นแอปที่รัฐบาลสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เสียเงินไปมากกว่า เก้า ล้านบาทแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ให้ความสนใจ และนอกจากนี้พวกเขาก็ยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที คนมันจะรักไม่มีแอปอะไร เขาก็รัก เงินภาษีประชาชนที่ถูกนำไปใช้ในเรื่องของการสรรเสริญเจ้า ได้ใช้งานอะไรบ้าง บริษัทที่รับทำนี้ ถ้าตรวจสอบดีไม่ดี ก็คนกันเองทั้งนั้น รับเงินภาษีไปใช้สบาย และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นที่ร้อนแรงจากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้น และสืบเนื่องมาจากสถานการณ์และเรื่องราวต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายต่างก็ยังคงให้ความสนใจ อีกทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับงบประมาณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้น ก็ยังเป็นเรื่องที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้น ต่างก็ยังคงจับจ้อง และต่างก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์ ถึงเรื่องนี้กันอย่างร้อนแรง และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้